สวยหาร้อยสี่สิบ ดอกนี้ยังไงเออเชี่ย โอเคครับผมกับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมเมื่อนี้อยู่ผม SK SLOT อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่เกม Lucky Neko นะครับผมโอเคพี่น้องมื้อนี้จะจัก อี พี หนึ่งเหมือนกันแล้วกันนะครับว่าเกมนี้มันสิเข้าฟรีเกมดีป่ะโอเคไป มื้อนี้มันไม่ถึงมาที่ สามพัน บาทนะครับผม ไปเดี๋ยวท่อสีลอง ไปทำบาทซื้อได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม หมุนไปเลย เขาสิหมุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเขาค่อยมาหาซื้อ free spin เขาว่าเกมนี้พี่น้องผมซื้อ free spin นี่มันเกลี่ยแห้งนะผมบอกเลยว่าเกลือสุดๆนะครับผมสันได้ซื้อ free spin แต่ว่าบางคนก็ได้นะ แต่ว่าคือผมเล่นมาแต่ใดๆแบบ คือมันเกลือนะครับผมเกมนี้ เกมเกลือๆนี่เขาว่ามันเวลามันแตกมันใจหนักนะครับผม ก็สิบ่ต่างอะไรหรอกมั้งกับเกมอื่นนะครับผมน่าสิบ่ต่างกันหลายนะครับ สี่สิบไปเลย เฮ้ยสามสิบดีกว่า มันแพงเกินไปนะครับผม เบ็ดสามสิบ สิบเออขึ้นไปตอนนี้ยังไงวาย มา ดันไปเรื่อยๆนะครับผมเกมนี้ ขอให้มันลงกับพ่อนะครับผมลงบ่ลงกับเราค่อยว่ากันใหม่นะครับ เบ็ดสามสิบนี่ก็ถือว่าแพงนะครับผม แต่ว่าคันมันเกมมันจ่ายโอ้ scatter โอ้เอาไว้แต่นะมา scatter scatter สองตัวนะครับผมอุ้ยคูณมาสวยบึ้มไปสวยๆมาดอกนี้ยังไงบึ้ม สวยสวยเอาดิเยโด โอเคเดี๋ยวมาสองร้อยกว่าบาทนะครับผม ไปพี่น้องลองลองเสิร์ฟ free spin เบิ้งกันแล้วกันนะครับผม สองพันสองมันแพงเกินไป เพราะว่าเกมนี้เขาว่ามันเกลือแห้งนะครับผมสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทจัดไปเลยครับทุกคน ลองเบิ้ง scatter สี่ตัวแล้ว โอเค ยังไง ยังไง scatter โอเคสวยพี่น้อง scatter ห้าตัวนะครับผมใน หมุนที่สิบสองรอบนะครับผมไปทุกคนเริ่ม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมคูณนี่ แน่นอนทุกคนคูณหลายแน่นอนนะครับผมแต่ว่าตัวใจเกม เรามาดูกันนะครับอุ้ยสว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 ยบึ้ม บึ้มสวยคูณหนักๆสวย อืมคุณมาคูณสิบแปดอยู่พี่น้องตอนนี้ big win ไปก่อนนะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทนะครับ แล้วมาเบิ่งกันน้องซื้อไปสามร้อยกว่าบาทสิเป็นยังไงนะครับผมสิใจมาบึมบัมบึมบัมดีบ่นะครับเอ้ยเออ เบิ่มเข้าไปคูณยี่สิบหนัก คูณหนักๆเบิ่มเข้าไปหนึ่งร้อยบาท เบิ่มเข้าไปอีกยี่สิบโอ้โห Big win สวย นะครับโอเคสองร้อยสิบห้าบาท ตอนนี้มาตีทุนขึ้นมาแล้วพี่น้องนะครับผมต่อไปก็สิเป็นกำไรของใหม่นี่นะครับผม ตีอยู่มันเหลืออยู่ที่เจ็ด เจ็ด เอ่อเจ็ดไม้นะครับผมอุ้ยคูณหนักอยู่ คูณยี่สิบสี่ เกมเนี่ยบ่ต้องห่วงพี่น้องคูณหนักอยู่แล้วนะครับผม คือเมียมันมาตลอดนะครับผมเนี่ยพี่น้องบอกแล้วนะผมคูณนี่วอยพูดนะคูณสามสิบหกนะครับผม แต่ว่าเกมยังบ่จ่ายนะครับผมเออมาบื้มเข้าไปร้อยแปดสิบ big win บ่ว้ายสวย มาร้อยแปดสิบบาทนะครับผม ขอจากสี่สิบบาทให้นะคืนทุน <laughs> คืนทุนทุนผมสามพันบาทนะครับเนาะ มามันจะคืนทุนบ่นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกัน บึ้มสวยๆบึ้มโอ้โหเออสวยๆ มา big win ทุกช็อต สวยๆเลยนะครับ เลขสองหมุนสุดท้าย มา สวยเออ ต้องบ่ใจเองแล้วมาตอนเนาะ มาพี่น้องหมุนสุดท้ายแล้วครับผมคูณสิบสองตอนนี้ยังไงดอกนี้ ไม่มาครับทุกคน <laughs> ในตัวคู่ตัวเดียวนะครับผมโอเคพี่น้องก็ถือว่ากำไรอยู่นะครับผมเพราะว่าซื้อไปแค่สามร้อยนะครับผมแต่มาจิบเจ็ดร้อยก็ประมาณอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับ โอเค เอาต่อเลยวะพี่น้อง เบสสิบบาทซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไป ลองเบิ่งต่อนะครับผม scatter ซีโต้ก็ละดอกเนี่ยบ่มีเพิ่มนะครับผม เรามาหลอดเอามาเบิ่งกันเอานะครับผมเกมนี้เนาะ โอเค แรกๆมันใจมาดีอยู่พี่น้องนะครับผมแต่ว่าหลังๆคือตัวคุณมันเก็บมาได้หลายสูงแล้วนะครับผมแล้วก็ผมว่าเกมน่าสิบ่โอเคนะครับ ดอกนี้มันซื้อไปเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกว่าบาทอาจจะแตกมาแค่สามบาทก็ได้นะครับ มันคือเงียบๆอุ้ยแมว โอ้โหเสียดายแมวโอ้ยขันแมวมันช่องหนาบอกนี้หรือว่าแมวโคตรแพงนะครับทุกคน เฮ้ยอย่าวางสั่นดิ เฮ้ย ซื้อเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกว่าบาท นี่แหละเกมเกียร์ของแท้นะครับผม บอกแล้วว่ากดเกลือแบบสุดๆ หมุนไปเรื่อยๆนะครับผม ผมอยากได้ไอตัว scatter เขาเองไหม มันน่าเสียโอเคอยู่นะครับผม สิบบ่โอ้โหสิบบ่ลง เดี๋ยวไปแบบรัวๆเลยนะผม มา โอ้โห มันเกินไปพี่น้องว่าวะ อืม สวย อืมสวยสวยกูศูนย์นะยายกูศูนย์ อือหือมาเรื่อยๆเรียงเรียง สามร้อยยี่เออสามร้อยสี่สิบสองบาทนะครับผม มาพี่น้อง ไม่นี่ครับผม ขอแบบหนักๆเลย เบ็ดลอยหนึ่ง บ่นะ มาเดี๋ยวลองสืบฟรีสปีดมันกันแล้วกันนะครับผม bet สี่สิบซื้อที่ สามพัน บาทนะครับ bet สามสิบอยู่ที่ สองพันสองร้อย คือผมมีอยู่แค่บ่กี่บาทนะครับผม มันก็ได้แค่พันห้า มันก็ได้แค่ไม่พันห้านี่แหละโอเคพี่น้องพันห้ากับพันห้าผมไปเริ่มพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพี่น้องว่าไม่นี่มันสีเข่าดีบ่นะครับผม scatter สี่โต ซ้ำนั้น บ่มีเพิ่มอีหยังเลยนะครับผม ไป ตัวคูณจะเริ่มต้นที่จากสองไว้แตกมากที่สวยอือ บึ้มอืมสวยๆ โอ้โห scatter ขาดแค่หนึ่งตัวไหม เงียบอยู่พี่น้องยังยังแบบเงียบๆอยู่นะผม กำไรยังไม่ได้ดีอยู่ รอบนี้ผมคิดว่าน่าสิขาดทุน มองเลยว่าขาดอีหลีครับผมขาดทุนอีหลีนะครับผม โอ้คูณยี่สิบสี่กับสาม สปินได้แค่สอง มันเกินไปนะครับผม ก็รู้อยู่ว่ามันเขือคงไปยังมันเล็ดนะครับผม โอ้โหคูณสามสิบไอ้บ้าเออ มาดิเหี้ยเออพันหาที่สวย มา โอ้โห เกือบบ่รอดพี่น้องนะครับผม ตีทุนขึ้นมาพี่น้องกันมาอยู่บ่กี่บาทนะครับผม มาแต้มที่พันเก้า เบ็ดสามสิบซื้อสองพันสองโอเคไปพี่น้อง จัดอีกรอบนะครับผม มา บอกเลยมื้อนี้ผมบวกบ่พอนะผม นอกจากมันจะกินผมเบิดนะครับผม เฮ้ย โอ้ย ก็เลยว่าแม่งสิลงนะครับผมบอกลง มึงบอกลงบอ คิวมาบึ้มเออ ยังสั่นละ ไม่อยากลงดีไลอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหคุณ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 บอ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  คุณหลายกับบดีพี่น้องนะผมเกมใจบดีนะผมมาบึ้มเข้าไปสวยๆ แต่คือเก่าละ น่าสิเข้มมือเก่าละ สวยหาร้อยสี่สิบ ดอกนี้ยังไงเออเชี่ยเฮ้ยสองพันเจ็ดสวยพี่น้องเกี้ยวเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหสวยๆพี่น้องเกี้ยวนะครับผม มาบัดนี้ละ อืมสามพันสามสวย งดงามงดงาม เบิดพี่น้องเบิดแค่นี้แหละครับผมบอมาแล้วครับผม เกียร์ ต่อไปเกียร์นะผม ดอกสุดท้าย ปิดผมมาแล้ว นะครับผมโอเคพี่น้องประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่ากำไรขึ้นมาอยู่นะครับผมทุนผมแค่บ่กี่บาทนะพี่น้องกับกำไรขึ้นมาที่ตอนนี้ขึ้นที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมสำหรับเกมแมวเกมแมวนรกนะครับผมนรกของจริงเลยนะครับผมก็โอเคพี่น้องนะครับผมผู้ใดที่มัก อี พี นี้เนาะนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นำกันแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันที่หน้านะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขออนุญาตตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายพี่น้องนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นำกันแล้วกันนะครับผม